รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและอ ี ผิวดูสวยด้วยวิพาดา
ขึ้นมา แคะที่ตาล้างหน้าแปรงฟันเธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้ามึนๆพบเธอเมื่อวานซื้อผัดไทยไกลวินมอไซค์เธอมากับใครต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเราเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย
ทำไมคึกคักจังครับเนี่ย
เออตกลงเราเป็นพิธีกรหรือเราเป็นนักเต้นที่เมากันคะ
อ้าว
เดี๋ยว
โอ้คุณแม่กำลังมันเลยอะ
มันสิเดี๋ยวก่อนแขกรับเชิญค่ะเราทักทายคุณผู้ชมพร้อมกันดีกว่า
ครับ
ครับครับ
คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมา วันนี้ไม่ธรรมดานี่พี่แอดคาราบาวมา
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนได้ไหม
ไม่
ทั้งหนวดทั้งรองเท้าแตะ
ก็แม่บอกว่าวันนี้พี่แอดมาไงเพื่อชีวิตไงเพื่อชีวิตไง ก็เรียกเพื่อชีวิตก็ต้องอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แต่ธรรมดาด้วยนะแต่ขอบฟ้าด้วย
นี่ไม่ใช่พี่แอดตัวจริงเงาเสียงพี่แอด
ก็เสียงเหมือนหน้าเหมือนหนวดเหมือนสักขนาดนั้นคุณแม่
โอ้ย
นึกว่าพี่แอดย่อ
หนูก็อุตส่าห์แม้จะมาเป็นเล็กคาราบาว
อันนี้ใช่พี่เล็กป่ะครับเนี่ย
จ้า
ผมว่าไม่น่าจะเล็กแล้ว
คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นเงาเสียงนะคะและขอต้อนรับหอยบิดของเรานะคะคาวบอยหอยบิด
ครับ
โอ้โหอันนี้อันไหนคือหอยบิดอันนี้แน่เลย
ครับ อันนี้คือหอยบิดครับหอยบิดเผาครับ
ต้องต้องกินแบบเผา
เผาครับ
กินดิบไม่ได้
มัน
ครับผม
มันคือหอยประเภทไหนอะหอยบิดพี่ไม่เคยได้
มันมันคือหอย หอยทะเลเป็นหอยธรรมชาติครับ
มันอยู่แถบจังหวัดอะไรอะ
ที่มันเอามาเป็นหอยสุราษฎร์
สุราษฎร์
มันจะมีสุราษฎร์บางสะพานชะอำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเลี้ยงไม่ได้รสชาติมันจะคล้ายหอยแครง
อ๋อ
หอยแมงภู่ครับ
หอยคลาง
แต่ว่าอันนี้มันไม่มีเลือดเนาะ
ระหว่าง
ไม่มีเลือดไม่มีดินไม่มีขนไม่มีกลิ่นคาว
เป็นไงรสชาติ
นี่นี่เราต้องอย่างนี้คุณแม่
วิอร่อยอร่อยมาก
น้ำจิ้มอร่อยมากด้วย
เล่าสิ ตัวเนื้อสัมผัสเป็นยังไง
คุณแม่
เอาแล้วนะ
มันหนึบหนึบ
มันจะเป็นลูกครึ่งคล้ายๆหอยแครงหอยแมงภู่รวมๆกัน
มันกรึบๆด้วยนะเนื้อมันจะเด้งๆดึบๆด้วย เผ็ดใช่ไหมคุณแม่
มันเผ็ดเหรอ
น้ำจิ้มเผ็ดมาก
เรียกว่าแซ่บพี่เรียกว่าแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เฮ้ยแต่พี่จะชอบน้ำจิ้มมากเลยนะ
ใช่ครับ
น้ำ
ถ้าทำไอ้พวกนี้นะน้ำจิ้มไม่ถึงนะคุณแม่จบเหมือนกัน
จบมะนาวสด
มะนาวสดครับไม่ได้ผ่อนเลยครับจ่ายเงินสดๆมะนาวเนี่ยผมใช้มะนาวสดแล้วก็เป็นมะนาวที่คั้นเองเพราะว่าถ้าเราใช้มะนาวที่จากตลาดคั้นให้เนี่ยบางทีเขาคั้นแรงไปแล้วว่ามันมันขมเราคั้นเราคั้นไม่แรงมากให้น้ำออกมามันจะได้ไม่ขม
เราเอาแค่จังหวะที่มัน
ใช่ใช่
ไม่ต้องเหม็นเปลือกเนาะไม่
ใช่ครับ
แล้วเทคนิคการเผา
ใช้ไฟแรงหน่อย
อร่อยอ่ะ
แล้วหนูแล้วหนูอ่ะทำไมถึงคิดทำ
จุดเริ่มต้นคือเมื่อปีที่แล้วผมเคยกิน ผมไปงานแล้วผมก็แวะกินแถวไอเอกชัยบางบอนอ่ะมันขายเขาขายริมถนน
แรงแรง
เขาไอ้นี่ขายปีกริมถนน ผมก็ซื้อมาสองโลเอ้อร่อยมาเผาอร่อยดีคราวนี้ว่าปีนี้มาเจอวิกฤตวิกฤตโควิด
ครับ
ก็เลยเอ้ยกินกุ้งกินปลาหมึกเบื่อละ เอ้ยเคยกินหอยบิดเนี่ยอร่อยดีแล้วไม่แพงด้วย อยากจะกินหาแถวกรุงเทพไม่มี มันมีแถวตลาดไทยเอ้ยถุงหนึ่งกระสอบหนึ่งอ่ะห้าสิบโลก็ลองเอามาขายดูว่าจะกะว่าจะเจ๊งก็ช่างมันก็พอขายปั๊บเนี่ยวันแรกก็ได้มายี่สิบโล
ว้าว
ยี่สิบโลก็ประมาณเกือบเกือบครึ่งกระสอบ
เราขายเราขายกิโลเท่าไหร่ตัวเอง
กิโลหกสิบบาทครับเผาให้ด้วยมีน้ำจิ้ม ถูกครับถูก แล้วก็หลัง
ยี่สิบกิโลกระเถิบขึ้นกระเถิบขึ้นกระเถิบขึ้นจนเป็น
เป็นประมาณสองร้อยโล
โอ้โห
คือผมขายได้ สามสี่ วันมีนักข่าวมาสัมภาษณ์
ค่ะ
ผมก็แต่งตัวอย่างเงี้ยขายเขาสัมภาษณ์พอนักข่าวสัมภาษณ์มันก็เลยแบบบูมขึ้นมา
ช่วยเราได้เยอะเลย
ใช่ครับ
ยิ่งลูกค้าเลยเยอะเลย
ใช่แต่หลังๆนี่ไม่ค่อยได้ใส่ชุดแบบนี้ขายละ
เพราะว่า
เผาหอยมันร้อนแขนดำหมด
เห็นบอกว่ามีเมนูที่
นี่อะไร
งอกขึ้นมา
อันนั้นสุกยัง
เป็นยำแซลมอนครับอีกสาขาหนึ่งที่สาขาพานกข้างปั๊มเอสโซ
ใกล้บ้านเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างปั๊มเอสโซครับผมแยกพานกครับผม
แยกพานกนะ
ยำแซลมอนตำไหลบัวกุ้งสดครับ
แต่แรกๆเนี่ยเขาเปิดใหม่ๆเนี่ยขายไม่ได้นะคนไม่รู้จักหอยบิดนะ
ใช่ไหมพี่ยังไม่รู้จักเลยมารู้จักที่เขานี่แหละ
ใช่ครับ
จากอาชีพนักดนตรีนะ แล้วตอนนี้มาขายหอยบิด ความรู้สึกมันเป็นยังไง
โอ้โหมันต่างแตกต่างกันมาก เพราะว่าคือผมไม่เคยขายของมาก่อนเลย
ครับ
ไม่เคยเป็นพ่อค้าอะไรเลยว่าต้องมาเป็นพ่อค้าเนี่ยแล้วขายอะไรไม่ขายมาขายหอย
อืม
แล้วเป็นหอยอะไรไม่เป็นมาเป็นหอยบิดคนไม่รู้จักอีก มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเออมันก็แปลกๆดีนะ
ก็เล่นของยากเนี่ย
รายได้เป็นไงคะ
เลี้ยงตัวได้ครับในใน
ช่วงนี้เนอะ
ในช่วงนี้ครับเพราะว่าเราก็ได้มาเติมเต็มในสิ่งที่มันขาดไป
เนอะ
งานหายไปก็เลี้ยงตัวเองได้
แล้วเราก็ไม่เหงาด้วย
มันไม่เหงาครับใช่ครับ ตรงเนี้ยผมว่ามันสำคัญกว่าอีก
ใช่
เพราะว่าอยู่เฉยๆมันไม่รู้จะทำอะไร
ตอนที่ขายอ่ะแต่งตัวเป็นน้าแอด
ครับ
แล้วร้องเพลงน้าแอดด้วยไหม
ร้องครับ
เห็นบอกเขียนเพลงด้วยอ่ะ
มีมีครับ
เพลงอะไร
ชื่อเพลงคาวบอยหอยบิด เป็นเพลงสั้น
อยากฟังอ่ะอยากฟังอ่ะ
เอาหน่อยไหม
ๆอ่ะลองดูครับลองดู
มา
หอยบิดไหมครับพี่น้อง หอยเอ่ยมีหลายชนิด หอยบิดคือหนึ่งในนั้น คาวบอยขอเชิญรับทานอร่อยสดชื่นบานหอยบิดหอยบิดอร่อยสดชื่นบานมารับประทานหอยบิด น้องสาวหอยบิดไหมจ๊ะ
บิดจ้า
หอยบิดทุกคนเลยสาวๆที่นี่
บิดจ้า
ร่วมทำมาหากินโดยคิวติน hair tonic serum เซรั่มช่วยดูแลเส้นผม
อร่อย
นัวมากนัวมาก
นัวครับ
ประทับใจน้ำจิ้มมาก
ใช่
ใครใครเป็นคนทำ
ไม่หยุดเลยดูสิ
เป็นสูตรของคุณแม่ผมแล้วก็ ผมก็ทำเองแล้วตอนนี้ให้ให้แฟนให้แฟนทำ
ช่วยกันทั้งพี่ชายมาช่วยด้วย
ใช่ครับ
พี่ชายทั้งแฟนแล้วก็
ใช่ครับน้ำจิ้มเนี่ยบางบางวันเนี่ยนะ ผมขายหอยนะคนขอน้ำจิ้มขอจนน้ำจิ้มหมดหอยเหลือ ผมขายไม่ได้อีก
เออ
หกโมงครึ่งอ้าว
แล้วทำไมไม่ขายน้ำจิ้มล่ะเธอ
นะน้ำจิ้มเขาต้องขาย
ไม่จริงๆผมก็อยากขายแต่ผมมันทำไม่ลงมันทำไม่ลงเคยเคยขายอยู่ช่วงนึงแต่ว่าเกรงใจ
มีคนทำเฉพาะน้ำจิ้มขายนะเขาบอก
ทำใส่ขวด
นี่ไม่ต้องเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดหรอกคนทำน้ำพริกน้ำปลาขายยังมีเลย
รวยนะต้องบอกเลยมีเงินเป็นกอบเป็นกำได้จากการขายน้ำซีฟู้ดน้ำยำ
ครับ
บอกคาวบอยคาวบอยทำอร่อยขนาดนี้ทำขาย
มากทำขายเลย
ควรจะนะใส่ขวดแล้วทำแพ็กเกจดีๆแล้วขายเลย
ได้ครับ
คนนี้ก็จะ
คิดคิดอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ถือว่าทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทั้งสองอย่างเนาะตอนแรกเป็นก๊อปปี้ show ก็สิ่งที่เราชอบแล้วทำได้เหมือนทำได้ดีก็เป็นอาชีพได้วันนี้ก็คือทำในสิ่งที่ชอบกินทำได้ดีทำอร่อยแล้วก็ขายได้ดีด้วย
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเจอหนูได้แง่คิดอะไรจาก ช่วงนั้น
ก็ได้แง่คิดจากว่าเราไม่ควรใช้ชีวิตและใช้เงินแบบประมาทเพราะว่าอาชีพนักดนตรีเนี่ยนักร้องกลางคืนเนี่ยมันก็ประมาทอยู่แล้วมันก็ไม่แน่นอนอยู่แล้ว
มัน
จะโดนไล่ออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ได้เงินมาง่าย
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเจอโควิดอีกเนี่ยก็ยิ่งไปใหญ่เลยนี่ทีนี้ก็ต้องตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกแล้วก็หารายได้เสริมขึ้นมา ประมาณนั้น
อาชีพเดียวไม่ได้
บทเรียนอะไรตรงนี้นะคุณแม่เนาะมาปรับใช้ในชีวิต
ตอนนี้มันต้องต้องเปลี่ยนแล้วโลกเปลี่ยน
เนาะโลกเปลี่ยนเนาะจริง
แล้วไม่รู้จะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า
ทำตรงนี้แล้วถ้ามันมีช่องทางต่อยอดได้หลายๆอาชีพหนูก็ต้องทำ
ใช่ครับ
หลายๆเมนูหนูก็ต้องเพิ่ม
อย่างเงี้ยก็เพิ่มมาละ
ต้องเพิ่มเลย
ยำแซลมอนกับตำไหลบัวกุ้งสด
แล้ววันนี้ได้ต่อยอดเพิ่มคือน้ำจิ้มนะทำขายเลย
ใช่
ใส่ขวดขายเลย
ใส่ขวดขายเลย
อร่อยขนาดนี้เชื่อพี่
เห็นบอกว่ามีสาขาเพิ่มด้วยเหรอคะ
มีที่สาขาพันนกครับข้างปั๊มเอส
ขยายขยายแล้ว
หนึ่งอยู่ที่ไหน
ที่ตลาดชาวสยามบางกรวย
ครับ
ในตลาด
แล้วก็สาขาสอง
สาขาสองที่แยกพันนกข้างปั๊มเอสโซ
น้ำจิ้มมาจากที่เดียวกันปะ
ที่เดียวกันครับ
ขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันครับ
ตั้งแต่
ประมาณถ้าเป็นตลาดชาวสยามบางกรวยเนี่ยขายตั้งแต่บ่ายสามถึงสองทุ่มแต่ถ้าพันนกเนี่ยขายห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
แล้วหอยบิดมันมีให้เราทุกวันเลยเหรอคุณ
มีครับมีครับ
ถ้าไม่มีหอยบิดคุณจะขายหอยอะไร
บิดหอยนะ
ก็อาจจะยังไม่ได้ขายหรือว่า
ขายหอยบูดไปก่อน
เป็นเรื่องอนาคตเราจะคิดขายอะไรดี
เอามากินแบบร้อนๆเลยอ่ะ
ตัวนุ่มๆมากค่ะ
จากน้อง
เดี๋ยวจะลองบอกนะ
แบบร้อนๆเลย
น่าจะกรุบๆดีนะ
เป็นไงฮะพี่สุคะ
ไม่น่าเชื่อเนาะขอบอกเลยว่าหอยบิด โคตรอร่อย
ลองยกมาไหมคะให้พี่ก็ยกให้สุกหรือยังคะพี่จ๋า
เอ้ยอยากกินร้อนๆมั้งนะคุณแม่
เนาะเนาะนี่มาแล้ว
อันนี้ร้อนๆเลย
เชิญเชิญ
ร้อน
เอาพี่เขาเข้ามาด้วยเอาพี่เขาเข้ามาด้วย
หนูเข้ามาไหม
ใช่ใช่
บ้านนี้บ้านนี้หน้าตาดีหมดเลยนะ
เรารู้ได้ไงอะว่าว่าจะให้มันสุกก็คือปาก
มันอ้า
มันอ้า
หอยหอยจะอ้าใช่ไหม
ครับมันถ้ามันแห้งๆอย่างเงี้ยมันอ้าอย่างเงี้ยสุกละ แต่ถ้าตัวไหนไม่อ้าเรามีวิธีแกะบางคนแกะไม่เป็นโอ้โหนี่ร้อนมาก
นี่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 
อย่าจับหอยตอนร้อน
บางตัวที่ไม่อ้าเราใช้ช้อนแกะตรงตูดมันบิด
บิดปิ๊
ก็ได้ละบางคนบางคนเคยกินแต่แกะไม่เป็นบางคนเฟี้ยงลงพื้นบอกโมโหแกะ
โอ้
มีเทคนิคการแกะอยู่
ย่างก็ไม่นานเนาะ
ถ้าไฟแรงๆก็ประมาณ สามสี่ นาทีก็ได้ละ
ตัวเองตอนนี้งานโชว์เริ่มกลับมาบ้างยัง
พอเริ่มมีบ้างแต่ไม่เยอะครับ
แต่ยังไม่เยอะใช่ไหมคะ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เองแต่งานประจำก็มีผมก็ร้องในผับด้วยก็เริ่มมีแต่ก็บางผับว่ามันปิดเที่ยงคืนมันก็
มันก็ยังไม่เหมือนเดิม
ปกติเมื่อก่อนก็วิ่งลอกได้หลายที่อยู่ใช่ไหม
ครับก็มีโรงเบียร์พระรามสาม
และอีเวนต์อะไรอีเวนต์
ปิ่นเกล้าชายคา
อีเวนต์มีไหม
ตะวันแดงคลองตันมีครับมีทั่วประเทศครับ
ตอนนี้ยังมีอยู่เหรอ
ตอนนี้ก็น้อยครับน้อย
ยังยังไม่เยอะมี
อาจจะไม่ได้เหมือนกลับมาเหมือนเมื่อก่อนเนาะ
ใช่
กว่าจะเราจะมีวัคซีนนั่นแหละ
นั่นน่ะสิ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรก็สู้ไปเนาะให้กำลังใจนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อใครสนใจอยากไปกินนะคะก็มีสาขาบางกรวยแล้วก็
พันนก
พันนก
ทางปั๊มเอสโซ
เดี๋ยวก็สถานที่ติดต่อหรือเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวเราจะขึ้นให้น้องหน่อยเนาะ
ได้ครับผม
เหมือนเหมือนน้องเขาอยากจะตำให้เราดูสดๆอีกใช่ไหมคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่นี่
ใส่กุ้งอ่ะ
น้องบอกเนี่ยเป็นมือตำมือยำเลย
เขาบอกอันนี้คืออยู่ที่คนนี้เลย
ครับ
พี่สุคะอยู่ใกล้คุกเกินไปค่ะ
ขอโทษค่ะ
นี่
ตำสดๆเลยนะครับ
นี่แสดงว่าที่บ้านเนี่ยต้องเป็นแบบเรียกว่ามีเสน่ห์ปลายจวักนะเพราะอย่างน้ำจิ้มเนี่ยบอกว่าเป็นสูตรของคุณแม่อย่างเงี้ยแต่บ้านนี้ทำอาหารอร่อยอ่ะ
ดูดิคล่องแคล่วเชียว
เนาะ
อ่ะคุณผู้ชมแวะไปนะบอกให้ของอร่อยแบบนี้เนี่ยเราต้องไปลองกัน
น่าไปอุดหนุนกันค่ะ
ใช่ใช่
โอ้ยเผ็ดเพิ่งรู้สึก
เอา
อันนี้เรียกตำไหลบัวเหรอจ๊ะ
ค่ะเผ็ดใช่ไหม
จริงๆหอยนี่ไม่ต้องจิ้มมันก็อร่อยนะ
ใช่ไหม
มันจะเค็มๆ
มันมีเค็มๆของมันอยู่แล้ว
มันจะเค็มๆใช่ลองกินสดๆได้เลย
แล้วมันอยู่ในทะเลไงเจ๊
มันไม่มีทรายไม่มีดินเนาะ
ไม่มีครับอย่างเงี้ยมันจะเรากินสดๆมันจะเค็มๆนิดๆอร่อย
เนี่ยแล้วเราล้างหอยเองด้วยนะคุณแม่บอกล้างจนเจ็บมืออะไรเงี้ย
คืออาหารบ้านเขาอร่อยอยู่แล้วใช่
เราจะเน้นเน้นคุณภาพมากกว่า มะนาวก็คั้นเองด้วยครับมะนาวคั้นเอง
เฮ้ยแต่ว่ามะนาวนี่นะสำคัญนะถ้าไปซื้อไอ้เป็นมะนาวขวดๆจะจบไปนะ
อันนี้สดๆเลยอ่ะมาค่ะแม่คุณ
อ่ะเฮ้ยพี่สุมานี่
โอ้ดูสีสัน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เห็นสีแล้วเจ๊เลย
เคลียร์เลย
ช่วยชิมให้หน่อยพี่สุช่วยชิมให้หน่อยเพราะสีนี่ต้องพี่สุพี่สุได้เลยค่ะพี่สุได้เลยนี่
ตายแล้ว
ชิมให้นะ
เอาเราจะชิมกันนี้ขอปิดเบรกตรงชิมนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
คุณแม่คะเดี๋ยวก่อน
ทำไมคะ
หนูขอนะพวกเศษอาหารที่เหลืออย่าอย่าทิ้งนะ
ทำไมคะ
ช่วงหน้าหนูจะเอามาทำอะไรให้ดู
มี
ประโยชน์
ได้ ดูแน่นอนแต่ว่าผู้ชายคนนี้ทำในสิ่งที่ชอบ แล้วก็ชอบในสิ่งที่ตัวเองเริ่มทำแล้วรักแล้ว
เอาสิ่งที่ชอบมาเป็นอาชีพเลย
เป็นอาชีพหารายได้ได้ด้วยคุณผู้ชมค่ะดีก็อยู่เฉยๆเห็นไหมคะอันนี้ก็เป็นอาชีพแล้วก็เป็นเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาได้
ค่ะ
ขอบคุณคาวบอยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานของคาวบอยที่มาเอาของอร่อยๆมาให้เราชิมแบบนี้
ซึ่งชื่อเต็มๆคือคาวบอยหอยบิด
ขอบคุณค่ะ
แซ่บมากอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยเด็ดเลยค่ะ
เก่งมาก
หรือว่าสั่งหอยบิดก็สั่งทางไลน์แมนก็ได้
อ๋อ
ทางไลน์แมนนะครับ
เอาเลยคุณผู้ชมจัดเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าพี่สุจะเอาเศษอาหารที่เหลือเนี่ยไปทำอะไรสักครู่เดียวค่ะ
หอยเอ่ยมีหลายชนิดหอยบิดคือหนึ่งในนั้นคาวบอยขอเชิญรับทานอร่อยสดขึ้นบ้านหอยบิดหอยบิดอร่อยสดขึ้นบ้านมารับทานหอยบิด
ทำไรอ่ะทำไร
อะไรอ่ะเลย
กำลังตักปุ๋ย
กำลังตักปุ๋ยจากเศษอาหารที่เหลือกินเหลือทิ้งแล้ว คือเวลาเราเศษอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เราจะทิ้งที่ไหนคะ
ขยะขยะเลย
ลงไปเลยอ่ะ
ลงไปเลยใช่ไหมคะ
ลงไปเลยค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านดิฉันนะคะ ต้นไม้ต้นตะลิงปิงงามมากเลย
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเศษอาหารเข้าเครื่องกำจัดเศษอันนี้ กลายเป็นปุ๋ยผสมดินแล้วเอาไปใส่ต้นไม้ งามแงะเลยคุณเอ้ยเครื่องนี้
กำจัดขยะใช่ไหม
ใช่เขาเรียกว่าเครื่องกำจัดเศษอาหาร
มันดียังไงเครื่องนี้คุณแม่
คือนวัตกรรมที่เรารอคอยมานานคุณผู้ชมค่ะ เรารอมานานมากเลยไอ้เครื่องนี้เศษอาหารส่วนใหญ่เมื่อก่อนเราทำยังไง
ก็ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะ แล้วเวลาเอาไปทำเป็นน้ำจุลินทรีย์ต่างๆ น้ำหมักเป็นยังไง
ก็ก็ต้องไปหมัก
ก็ใช้ได้แต่หมักแล้วกลิ่นคุ้งไปหมดเลย
เหม็นมาก
มันไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอ เราก็พยายามหาในที่สุดเราได้เครื่องนี้เครื่องไซเคิล
ไซเคิลแล้วใช้ยังไงคุณแม่
วิธีการใช้ไม่ได้ยุ่งยากคุณผู้ชมค่ะมันจะมาเครื่องแบบนี้พร้อมกับถุงอันนี้เป็นถุงจุลินทรีย์เบื้องต้นเราต้องเทถุงจุลินทรีย์อันนี้ไปเป็น base ก่อนแล้วเราก็เทไปแล้วบวกกับน้ำนิดนึงใส่ทั้งหมดเลยแล้วก็น้ำเทลงไปเดี๋ยวเขาจะมีตัวกำหนดให้พอเราเทใส่ลงไปแล้วเนี่ยจุลินทรีย์บวกความร้อนความร้อนที่นี่คือ
สี่สิบองศา
สี่สิบองศานะคะ
แล้วก็จะมีเครื่องในการปั่น
ใบพัดเลยดูดิ
มีใบพัดค่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นนี่เห็นไหมคะอันนี้เครื่องแบบที่ยังไม่ได้ใส่อะไรเราใส่เสร็จแล้วเราก็มีความร้อนพอเราใส่จุลินทรีย์ลงไปเราใส่น้ำลงไปมันมีเบสของมันแล้วแล้วหลังจากนั้นคุณก็ใส่เศษอาหารที่
ใส่ไปเรื่อยๆเลยเหรอ
คุณกินทิ้งคุณกินเหลือคุณเททิ้งแล้วกลายเป็นขยะเหม็นเน่าตามถังขยะทั่วไปไม่เป็นปัญหานั้นอีกต่อไป
ใส่ได้หมดหรือว่ามีข้อ
ใส่ได้หมดยกเว้นของที่เป็นโปรตีนหนักๆอย่างเช่นกระดูกท่อนไม้ใหญ่ๆใส่ไม่ได้แล้วก็ของที่เป็นน้ำน้ำเอาน้ำออกแล้วใส่เปลือกไข่ใส่ไม่ได้ อะไรที่มันย่อยยาก
อืม
ที่มันแข็งอะเนาะ
ใส่ไม่ได้
เดี๋ยวคุณแม่
ใช่
ไม่แข็ง
มันไม่ได้ใหญ่มากเราใส่ได้ครั้งละเท่าไหร่
ครั้งละสามกิโลต่อวัน
ต่อวัน
ใช่
อืม
แล้วอาหารเสร็จเสร็จแล้วแทนที่จะทิ้งขยะมาทิ้ง
ต่อวัน
อ่าฮะ
ในนี้
สามกิโลก็เยอะนะเฉพาะเศษ
อ่า
สามกิโล
อาหารเนี่ย
เยอะมาก
ต่อวัน
เยอะนะ
รอรอเจ๊เยอะเห
นะ
ใช่
รอ
เยอะนะ
ใช่
คุณแม่สมมติเราอ่ะใส่ไปแล้วสามกิโลแล้วเราทิ้งไว้เท่าไหร่จะเอาออกมาใช้เป็นปุ๋ยได้
ขีดเส้นเห็นไหมคะขีดเส้นอ่ะก่อนที่เราจะตักไปทำเป็นปุ๋ย
อ่ะ อ่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทิ้งไว้ห้ามเทอะไรลงไป
อ่า อ่าอ่า
อืม
เพื่อที่จะให้ความร้อนมันทำงาน
ครับผม
แล้วมันจะแห้งอันนี้เราเปิดให้คุณเห็นแล้วเมื่อกี้
แต่ไม่มีกลิ่นเลยนะไม่มีกลิ่น
แล้วเมื่อกี้เด็กๆเป็นกลิ่นของจุลินทรีย์ที่ไม่ได้หนักมากมันไม่ใช่กลิ่นเน่าอ่ะ
อ่า อ่า อ่าใช่
มันไม่ใช่เป็นกลิ่นเน่าเหม็น
ใช่ไม่ได้กลิ่นขยะนะเนี่ย
คุณผู้ชมจะปราศจากหนูแมลงแมลงวัน
ไม่ไม่ ไม่ใช่กลิ่นขยะ
อืม
แล้วก็พวกที่เป็นแบบมดมดไม่มีเลย
ใช่ใช่พวกสัตว์
แมงสาบตลอด
เพราะว่า ใช่บ้านเราสบายขึ้นเยอะภาระของโลกเบาขึ้นเยอะแล้วก็ความสกปรกเหม็นเน่าบ้านเราตอนนี้ไม่ต้องมานั่งเช็ดมานั่งถูใครทำ
ใช่
อืม
ขยะค้างคืนเราก็ต้องมาหาตัวไม่ใช่ต่อไปนี้เราใช้เครื่องนี้กำจัดเศษอาหารได้หมดเลย
อืม อืม คุณแม่หนูจองไปอ่ะ
คุณแม่เป็นเอาไปเป็นปุ๋ยได้อย่างเดียวเหรอ
มันเป็นปุ๋ยได้อย่างเดียวใช่เป็นปุ๋ยก็ต้องเอาไปผสมดินนะใส่
โอ้
อ่า
เลยไม่ได้เพราะว่ามันเข้มข้น
อ๋อมันเข้ม
มันเข้มข้น
มาก
ข้นเกินไป
ครึ่งต่อครึ่ง
มาก
เข้มข้นครึ่งต่อครึ่งเลย
ไหมคุณแม่ เอาออกมาแล้วแบบนี้ก็ต้องมาใส่
เนอะ
นี่ไงนี่
ดินครึ่งหนึ่ง
นี่
ไงปลาก็ปลากำลังผสมกับดินอยู่
ใช่
มาส่ง
อ่า
ใช่
ที่ดิน
อันนี้เป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ ผลิตจากไต้หวันนะคะเป็นมาตรฐานเกาหลี
อ่าอ่า อือหือ
ใช่บอกเลยเกาเกาหลีทุกบ้านใช้หมดนะคะเดี๋ยวจะเอาไปตั้งให้ที่บ้าน
คุณแม่หนูจองไปแล้วนะ โอเค
เกาหลีใช้ทุกบ้านเลยนะเพราะว่าคือเศษอาหารเนี่ยมันเป็นภาระหนักของทุกบ้านมาก
ช่วยกันรับผิดชอบโลกเนาะคุณแม่เนาะ
คุณแม่หนูก็สั่งนะหนูสั่งด้วยเครื่อง
ใช่ อ่าเดี๋ยวจัดให้คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราขายได้แล้วสองเครื่อง
เออ
เราสองคนแค่อยากจะใช้ในครัวเรือนตอนนี้เราเลยรู้สึกว่าคนทั่วไปก็ต้องอยากใช้เหมือนเรา
นี่
อ๋อฮะ
อยากกำจัดเศษอาหาร
ค่ะ
อ๋อ
แทนที่เศษอาหารเราจะไปทิ้งโดยเหม็นเน่าไปเราก็เอามาเป็นปุ๋ยเสีย
อ๋อ
อันนี้จุดประสงค์หลักคือ
อืม
กำจัดเศษอาหาร
เครื่องกำจัดเศษอาหารที่
ใช
ในบ้านในครัวเรือน
บ้าน่ เพียงแต่ว่าผลพลอยได้มันก็กลายเป็นปุ๋ยต้นไม้เราก็พลอยงามไปด้วย
อ๋อใช่
อืม
แล้วไม่มีกลิ่นเหม็นรกรุงรังดูสิอย่างเงี้ยก็ไป
ตะลิงปิงคุณแม่ลูกใหญ่มา
ตะลิงปิ
เขา
ก
งเต็ง
บอกไปปลูกต้นไม้งามเชียว
ใช่
งาม
คุณ
ก็เอานี้แบบนี้มาใส่ตรงนี้
เออป๋าใส่ดิ
อันนี้ผสมแล้วเหรอป่าผสม
อืม
ผสมผสม
ดินแล้ว
ผสมดิน
ดิน
ผสมแล้ว
อ
แล้วใช่นาง
แล้ว
๋อ
มีดินเรียบร้อย
คุณแม่คะแล้วเรื่องราคาราคา
ราคาคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมซื้อตามท้องตลาดทั่วไปหนูแบบว่าแพงกว่านี้แน่นอน
ค่ะ อ่า
ชีวิตเราจะง่ายขึ้นความสะอาดจะมาเยือนบ้านเรามากขึ้น
อืม
และการรักโลกของเราจะมีประโยชน์มากขึ้นเพียงแค่คุณยกหูโทรศัพท์ขึ้นมานะแล้วสั่งซื้อตอนนี้คุณจะได้ราคามิตรภาพมากแค่เราขายด้วยกันกันเองเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเราขายแค่
อืม
สองหมื่นเก้าพัน บาท
โอ
สองหมื่นเก้าพันค่ะ
้
ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อที่อื่นสามหมื่น
ที่อื่นแพงกว่านี้
ขึ้นหนูแบบบอกเลยใครหาได้ถูกกว่านี้โทรมาบอกหนูแบบได้เลยหรือสั่งซื้อได้คุณผู้ชมค่ะที่
อือหือสามหมื่นอัพ เออ
ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สอง สาม ห้า หก รอรับสายเสร็จบอกขอพูดกับป๋าหน่อยอะไรอย่างนี้ได้เลย
แล้วป๋าป๋าจะไปดีไซน์ให้เขาหมดเลย
นี่เดี๋ยวพี่พี่ไฮเอา
เดี๋ยวไปส่งให้
เดี๋ยวป๋าจะไปส่งให้แล้วป๋าจะไปใส่ให้ป๋าจะไปใส่ให้
ไปสอนไปสอน
จริง ๆ มันเป็นปัญหาโลกแตกมากนะ ขยะในบ้านเศษอาหารในบ้าน
เหม็น
เคยไหมเข้าครัวปุ๊บเนี่ย พอเศษอาหารค้างคืนโอ้โห
แมลงสาบ
อารมณ์แล้วอารมณ์เสียมากนะคุณแม่
แมลงสาบจิ้งจกโอ้โหเยอะมาก
ไม่แต่ว่า
ควรเลยนะคะ
ไปเผลอใส่กระดงกระดูกอะไรนะที่
หนู ต้องระวัง
กลัวกลัวจะเผลอลืมไง
ใช่ไม่ได้เขาต้องกรองก่อนนะอย่าให้มีน้ำใช่ไหม
อย่าให้มีน้ำ
คุณผู้ชมกินก๋วยเตี๋ยวเหลือเงี้ยหรือกินอาหารเหลือเงี้ยคุณผู้ชมก็เทใส่ตะแกรงก่อนแล้วก็ให้น้ำเนี่ยมันไหลไปกับท่อไปส่วนเศษนั้นเนี่ยเราก็เอามาเทให้ไอ้เครื่องนี้เครื่องนี้ก็กำจัดให้เราเสร็จสับ
ของ
รับรองนะใช้เครื่องนี้มันแบบ
ชีวิตง่ายเลย
ชีวิตง่ายไม่กลับไปทิ้งขยะแล้วอ่ะ
ใช่
ที่สำคัญคือช่วยโลกด้วยเนาะ
ใช่
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณแม่นะคะที่นำนวัตกรรมดีๆอย่างนี้มาฝากพวกเราทุกคน
ขึ้นเบอร์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้น
งั้นย้ำอีกทีค่ะย้ำอีกทีนะคะสั่งได้ยังไงคะย้ำอีกทีค่ะ
สั่งได้ที่ป๋าเลยคุณผู้ชมค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม สองสามห้าหก
ในราคาเพียง
สองหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะ
นะคะนี่
ก็สามารถติดต่อทางเบอร์ข้างล่างนี้ได้นะ
ขึ้นเบอร์ให้ด้วยนะคุณพิธีกร
ขึ้นให้ด้วยค่ะขึ้นให้ด้วยค่ะ
ทำตัวเป็นเจ้าของรายการนะ
อะไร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 
ก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ
อะไรอะไร
เนี่ยคุณผู้ชมคะเนี่ยไดผมแต่ตีห้า
แล้วตัดผมใหม่ด้วย
ไม่ฉันไม่ได้เกลียดผมผัวฉันนะฉันเกลียดหนวดเขา
ขอบคุณนะคะป๋า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คำคมของเรามาแล้วค่ะวันนี้นะคะโตมาถึงเข้าใจไม่มีใครไม่เจ็บใจเท่าไม่มีตังค์
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายโมงช่องวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ